ปกติเวลาพูดถึงความขัดแย้งทางการเมืองแน่นอนมันก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์
ค่ะ
ของกลุ่มใช่ไหมแน่นอนคือถ้าเราดูขึ้นมา ย้อนหลังไปประวัติศาสตร์วิทยาประวัติศาสตร์รัฐศิลป์ตอนต้น มันก็มีความขัดแย้งแบบนี้อยู่
อืม
ชัดเจนใช่ไหมนั่นเป็น ของปกติในสิ่งซึ่งเรียกว่าการเมือง เป็นครั้งแรกที่ ขบวนการหรือความเคลื่อนไหวของชนชั้นล่าง ทำในลักษณะที่เป็นการจัดตั้งแล้ว ก็มีเครือข่ายที่กว้างขวางที่สุด นะ ในประวัติศาสตร์ไทยและที่จริงในประวัติศาสตร์ที่อื่นการลุกขึ้นมาของไพร่ หรือของกลุ่มทาสที่มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกกดขี่ไม่รับความเป็นธรรม ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะกบฏ มันเกิดขึ้น เป็นระยะระยะในประวัติศาสตร์ไทยคำว่ากบฏไพร่ เป็นคำที่มีใช้อยู่ในประวัติศาสตร์
อืม
และปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากบฏไพร่เป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
อืม
แต่ ดั้งเดิมใช่ไหมจนกระทั่งถึงเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยกบฏไพร่หรือจากกลุ่มชนชั้นล่างใช่ไหมจะไม่มีลักษณะที่ สัมพันธ์กันเป็นเครือข่าย โยงใยที่กว้างขวางแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันซึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งผมคิดว่าก็เป็นผลมาจากการปฏิวัติทางด้านเทคโนโลยีทั้งหลายพวกนี้ ใช่ไหมที่ทำให้เกิดการสื่อสารแล้วก็สร้างเครือข่ายได้อย่างกว้างขวาง
อืม
และผู้คน คือมันก้าวพ้นจากสิ่งซึ่งเป็น localism ที่เป็นเรื่องเฉพาะพื้นที่ท้องถิ่น ไปสู่ สิ่งที่มัน across the board ใช่ไหมที่มันก้าวข้าม
อืม ค่ะ
ท้องถิ่นก้าวข้ามภูมิภาค เยอะแยะ
แซมเปิล
เช่น ใช่ไหมกบฏไอ้บุญกว้างตอน ช่วงอยุธยาตอนปลาย หรืออย่างกบฏ พวกกบฏผู้มีบุญในภาคอีสานกบฏไอ้เชียงแก้ว ใช่ไหม แล้วก็กบฏผู้มีบุญในสมัยกาลที่ 5นี่เป็นกบฏ
อืม
ของไพร่ระดับล่างคุณจะมาสู้ไงกับวอร์มาชีนของศูนย์กลางอำนาจรัฐที่ อย่างน้อยสุดก็ใหญ่กว่า ใช่ไหมสู้ไงกับกองทัพจากกรุงเทพที่ยกไปปราบด้วยอาวุธที่ทันสมัยกว่า ใช่ไหมในกรณีของประวัติศาสตร์ไทย ไม่เห็นแต่ถ้าในประวัติศาสตร์จีน
อืม
ก็ แม้ว่าจะ ไม่ชนะไม่สามารถที่จะสถาปนาราชวงศ์ได้แต่ก็ทำให้ราชวงศ์ในท้ายสุด เสื่อมแล้วก็ล่มสลายแล้วก็มีกลุ่มอำนาจใหม่ขึ้นมาแทนทุกวันนี้เนี่ยประเด็นเรื่องอธิปไตยมันยิ่ง จะถูกลดความสำคัญลงใช่ไหมแต่ไม่ใช่
อืมค่ะ
คือแนวโน้มมันกำลังลดความสำคัญลงแต่ในบางที่มันก็ร้อนแรงอย่างเช่นในกรณีของไทยเขมรหรือในกรณีของเวียดนามกับจีน
ค่ะ
ฟิลิปปินส์กับจีนในเรื่องของหมู่เกาะสแปรตลีย์พวกอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เวลาพูดถึง globalization ก็ดีพูดถึง การรวมกลุ่มประเทศ ที่เป็นแนวโน้มใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนี่ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะทำให้เรื่องของรัฐชาติเรื่องของเขตแดน มันจะ แนวโน้มมันคือการลดความสำคัญลง